เราต้องเปิดประตูออกไปโชกจกเอ้ยค่อยๆแงมนะเดี๋ยวผีมันอยู่ข้างหน้าเอ้ยโชกถอยดิพี่เปิดเอง
เฮ้ยมันเปิดไงอ่ะพี่
ดีไงพี่ได้กุญแจแล้ว เนี่ยมันต้องดึงมันต้องดึงอย่างเงี้ยมันต้องคลิกเมาส์ค้าง
แล้วใช้กุญแจไงพี่ จับไม้มาแทงเลยปะล่ะ
ฮะ <laughs> ใจเย็นดิเออเรารีบรอเนี่ยมันเปิดตู้ได้ด้วยนะ
พี่เลิน
เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันแหลกเกิน
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
เว้ย ตู้ไม่มีอะไรเลยว่ะ
กลัวเกิน พี่ไอประตูนี้มันเปิดไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวดิเราต้องหากุญแจโจ๊กรีบอ่ะ เนี่ย หาตามลิ้นชงลิ้นชักอ่ะ ผีมันยังไม่โผล่มาตอนนี้หรอก
เออ เฮ้ยพี่เฮียอากาศเย็นว่ะ
ใช่ปะผีมันยังหาประตูทางออกไม่เจอเลย เออเราไม่ต้องรีบ
พี่เดียถ้าหมั่นไส้ก็เปิดไมค์ด่าได้นะพี่เดีย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโจ๊กโจ๊กไปไหนกันวะไอ้เหี้ยกูไปไหนกันวะไอ้เหี้ยทุกคนที่กูโอ๊ย
อะ อะไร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 อ่ะอ่ายังยังยัง
เดินค่อยๆเดินดิ โจ๊กค่อยๆเดินดิ
ใครกลัวใครกลัวใครกลัวไม่กลัวแล้วครับ
เออไม่มีหรอกใครโกใครกลัว
เฮ้ยนี่อะไรพี่ประตูอะไร
เปิดเปิดดิเปิดดิโจ๊กนี่ไงอ๋อเปิดไม่ได้วะ
เฮ้ยพี่เจอแล้ว
เปิดดิเปิดดิเปิดดิลองเปิดดิ
เปิดไหนเปิดไหนเปิดไหน
เปิดดิลองเปิดประตูดิประตูดิ ไอ้ไม่ได้ว่ะเดินไปหาประตูอื่น
ไอ้โล้น
เฮ้ย แล้วมันใช้กุญแจไงคือคลิกค้างเหรอ
ก็ถ้ามันเปิดได้มันจะขึ้นว่าเปิดได้
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย โจโจอย่าระแวงดิวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
ไอ้
เฮ้ยอะไร มา
อะไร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 
คุณก็คิดไปเอง
โจมันแอบตู้ได้ปะวะ
แอบตู้เฉย
ไอ้ยมันกดไอ้นี่เรียกเรียก
เอ้ยไอ้โจ๊กลองเปิดตู้ดิ เนี่ยตู้เนี้ยโจ๊กเปิดดิ
เปิดตู้อะไรพี่แล้วเธอ
โจ๊กเนี่ยมันกุญแจตู้หรือเปล่าเนี่ยตู้เนี้ย
ตู้ไหน
เนี่ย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 
เอออาจจะ ให้เปิดอะไรแล้วกุญแจมันใช้ไงวะ
มันก็ต้องเปิดห้องไปเรื่อยๆอ่ะ
ไอ้ไข่มันเนี่ยแอบเกินไข่วะ
ผมกินอยู่แป๊บนึง
แอบเกิน
เฮ้ยแล้วทำไมมันเปิดไม่ได้สักประตูเลยพี่
เดี๋ยวพี่อาจจะเปิดได้ก็ได้นะ
อ๋อประตูนั้นเปล่าประตูนั้นเปล่า พี่พี่พี่ตามมาตามมา
เออเออเออ อันนึงดิ <laughs> โจ๊กโจ๊กรีบอ่ะ
เฮ้ย
โจ๊กอย่าวิ่งดิโจ๊กอย่าวิ่งดิ เอ้ยเปิดได้ว่ะ โจ๊กเข้าไปก่อนโจ๊กเข้าไปก่อนโจ๊ก
เฮ้ยเหี้ยแม่งน่ากลัวว่ะ
โจ๊ก โจ๊กเข้าไปก่อนดิอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ พี่เป็นบาทหลวงพี่มีไม้กางเขนมันไม่กล้าพี่
<laughs> แม่งโคตร แม่งโคตรแม่งโคตรโอละเวงเลยสัตว์
ไอ้โจ๊กมันทางตัน
ไม่พี่ไม่ตันไม่ตัน
ตันเนี่ยมันตันเนี่ยมันมีกล่องวาง
ไม่ตันไม่ตันมันกระโดดขึ้นได้
ก็กูโดนละรอบเนี้ย
เนี่ยมันมีกุญแจนี่ไง
พี่แล้วมันกระโดดขึ้นได้หรือเปล่า
ไม่ได้กระโดดขึ้นไม่ได้
หันแน่
เอ๊ะ เอ๊ะ โจ๊กปิดประตูก่อนเดี๋ยวมันเข้ามา
<laughs> กลัวกลัวอะไรอ่ะเฮ้ยพี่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 
อะไรอะไร
พี่พี่ แอะ แอะ
เดี๋ยวเรามาหลบในนี้กันก่อนไหม
แอะ
ปิดไฟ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 ให้คนอื่นเขาเจอก่อน
<laughs> พี่ <laughs> เฮ้ยเหี้ยสักพักเราโดน
เฮ้ยนี่ไงเจอกุญแจอีกแล้ว เฮ้ยพี่ได้ห้องบาร์ว่ะ
สักพักเราโดน
บาร์มันคือห้องอะไร
สักพัก สักพักเราโดนขาห้อง <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไอ้เหี้ยปิดประตู
นี่ไงโจ๊กพี่ได้ห้องนี้
ห้องนี้ไปได้พี่โฟ
พี่ได้ห้องนี้โจ๊กเนี่ยบาร์เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วโจ๊กเข้าไปโจ๊กเข้าไป
พี่โฟมานี่ดิพี่โฟ
ฮะ
มานี่ห้องนี้เปิดได้
นี่ไง นี่มันไปห้องนี้กัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยโจ๊กเข้าไปดิ
ไอ้บ้า
กูกูรอตาวิ่งเข้าไปได้ปะ
ไปไปดิผมเปิดให้ผมเปิด อย่าได้ตัดอย่าได้
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นตัวเลยเป็นตัวเลย เป็นตัวเลยเป็นตัวเลย มาแล้วเจอกัน
ไอ้เอ้ยไอ้เอ้ยเป็นตัวเลย
โจ๊กโจ๊ก
เป็นตัวเลยเป็นตัวเลย
แอบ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 เออแอบ
ไอ้เหี้ยอย่างช็อก อย่างช็อกเลย
เป็นตัวเลย
เขารู้แน่เลยว่าจะไปห้องนั้นอ่ะกูดักเลยอ่ะ
เออเออ
โจ๊กว่าเขาไฟยังวะ
<laughs> ไม่รู้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแอบดูดิแอบดูดิ
อี
ย่องไปดูดีกว่าเราใส่เนียนอ่ะ
เป็นตัวเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไม่
พี่ว่าเขาวาร์ปไปแล้วนะ
ไม่เอาละ อ๋อ
เฮ้ยเอ้ย
เอ้ยอะไร
ใครตายอ่ะ
เฮ้ย ชมตาย
อืม
ทำไมชมถึงตาย
ทำไมเดินอยู่เฉยๆอ่ะทำกินข้าวอยู่
อ้าว
ไปแล้วกูอยู่กูอยู่แถวนี้แหละ
พี่เติมพี่เติมพี่เติมพี่ เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไปอะไรมาอะไรพี่โฟพี่โฟ
ทำอะไรกัน
พี่โฟพี่ปิด
เฮ้ยปิดประตูปิดประตูเข้ามาแล้วปิดประตูด้วยดิเฮ้ยอย่าให้ผีเข้า
เฮ้ยเฮ้ยปิดประตูด
ผีมันเปิดประตูไม่ได้
ิ เราก็ปิดประตูไปดิ
เออปิดประตูขังผีไป
เฮ้ยพี่ล็อกเกอร์เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยดินชักทำไมมันล็อกเฮ้ย
โจก็เปิดดิ เออมันล็อกว่ะ
ใครเป็นไอ้ลุงพุงพุยวะ
ไอ้ลุงหุย
เฮ้ยพี่ไอ้เชี่ยทำไมมันโอระเวงจังวะ
อยู่ด้วยกันดีไปไหนกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
มีคนกลัว
<laughs> ตามซ่อนเลยกูเลย
พี่ว่าห้องนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะ
ร้านเหล้าร้านเหล้า
งั้นมันไม่ให้เราเข้ามาหรอก
ใครจะกลัวกลัวนะครับ อ๋อไปประตูต่อไปดีกว่าวะ
โจ๊กกรี๊ดคนแรกเลยนะ
ไปเลย
โจ๊กวิ่งคนแรกเลยนะ
ไปประตูต่อไปเฮ้ยทุกคนผมนำให้ ที่มันล็อกว่ะพี่นี่ทำไมห้องนี้มันปิดตายเหรอ
นั่นดิ
ไม่ใช่ขนลุกแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าอย่าดิ
ไม่ใช่หนาว
นี่ไงมันมีเก๊ะด้วยเนี่ย
เปิดดิพี่ เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยทำไมอันนี้มันล็อกอะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เปิด
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไม่ไม่มันเปิดมันเปิด
ไปดูหลังด้วยดูหลังด้วยอีกจะต้องมา
เฮ้ยมันมันมันเปิดแล้วเอ้าเมื่อกี้มันยังแง้มๆอยู่เลยเฮ้ยเนี่ยน่ะเฮ้ยเมื่อกี้มีอะไร
เอ้ยเปิดได้แล้วอ๋ออย่าบล็อกดิอย่าบล็อกดิ
คือไดอารี่ของเพื่อนหรือเปล่า พี่แสดงว่ามันแย่ปะแถวๆเนี้ย
เออพี่ว่าต้องมีกุญแจห้องเนี้ย
เราก็ไปต่อไม่ได้แล้วแจ
ต้องหาให้เจอให้ได้วะ
พี่อย่าทิ้งผมนะ
<laughs> พี่ไม่ทิ้งแกหรอกเว้ยโจ๊ก
<laughs> โจ๊กโจ๊กเชื่อใจเติ้งเหรอ
เราจะอยู่ด้วยกัน
อ้าว
โจ๊ก โจ๊กลองเปิดตู้ดิ
เฮ้ยข้างหลังเป็นตัวเลยเป็นตัวเลยเป็นตัวเลย
เฮ้ยไหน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 กูกูแตกไอ้สัตว์เอ้ย
กูแอบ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 ปิดไฟแอบปิดไฟแอบ
กูแตก ผมก็ว่าอยู่เฮ้ยทำไมมันมีอีกคนหนึ่งวะ
โจมไปยังวะ
ฮะ
ใครเปิดไฟวะน่ะ
ไม่รู้
ผม
พี่ผมมาในห้องใหญ่อะ
ไฟยังไฟยังผมไปยัง
ไม่รู้ไม่เห็น
โจตั้งใจดูดิวะ
ดูอยู่นี้อ่ะส่องไฟดูอยู่เนี่ย
ผัก
ไปแล้ววะพี่ว่าไปแล้ววะ
พี่ผัก
ไปแล้วไปแล้ว
ฮะ
ไอ้เหี้ยเป็นตัวเลยเมื่อกี้
พี่ผัก พี่ผักพี่ผักผมกลัวว่ะ
ฮะ
ผม
<laughs>
พี่ก็ช่วยอะไรโจ๊กไม่ได้หรอกนะ
กลัวทุกคน พี่พี่เรื่องอยู่ไหนนะตอนแรกอะ
อยู่ห้องบาร์
แล้วตอนนี้อยู่ปะ
ยังอยู่
โอ้
ห้องนี้มันไม่มีอะไรจริงเหรอ
ไหนบอกว่าผีไหน ไหนบอกว่าผีเปิดประตูไม่ได้อ่ะ
มันวาร์ปมา
เงียบๆหน่อยเพื่อนเลิฟ
ไข่วะนะฝั่งนู้นนะ
เกมนี้มีมีมีนี่กี่คนอะแบบไอชีวิตอะมันมีกี่ชีวิตอะ
มันเหลืออีกสองอ่ะ
ไอ้สอง
นั่นศพใครอ่ะ
ศพผมเองแหละ ไม่
พี่ว่าห้องนี้มันเปิดไม่ได้ว่ะมันต้องกลับไปเปิดห้องข้างหน้าว่ะ
โจ๊กคือกระโดนตุ้งแช่หรอก
เออเฮ้ย งงไปหมดแล้วว่ะ
ขาก็จะหมด
เราต้องออกว่ะ
ไปเลย ตุ่ม
มาดิวะ
ไปเปิดดิเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ผมเปิดเองคุณก็ใจป๊อตกันเกินไป
พักเดียว
ปิดไฟเดินละนะ
ไฟเดินผีมันจะแบบเห็นนะเว้ย
ใช่เหรอ
เออ
โมผมมันเนี่ย เอ้ยเป็นคนยืนนิ่งว่ะ
กินข้าวอยู่
เติ้งมาพี่เติ้งมาดี ต้องรีบทำงานเร็วๆกันหน่อย
มันอาจจะอยู่แกอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้
ไม่หรอก เติ้งพี่เติ้งมาห้องนี้เชื่อผม
ห้องไหนห้องไหนห้องไหน
ตามมา ห้องเริ่มแรกหรือเปล่า
เอาไปเก็บถ่านหน่อย
สแกร์กูทีร้องไห้
อันนี้คือห้องเริ่มแรกเหรอ เอ้ยนี่ไงมันมีเก๊ะนี้ด้วย
เปิดได้
เอ้ยได้ถ่าน ได้ถ่านแล้ว
ใครยืนบังวะ
เจอพาไปหาถ่านหน่อยดิ
เอ้ยเปิดห้องนี้ได้เปิดห้องนี้ได้
นี่ไง
ทุกคน
เอาพี่มีกุญแจใช่ปะตอนแรก
ใช่ใช่เฮ้ยเปิดได้เรื่อยๆเลย
พี่เราต้องเช็คก่อนดิใจเย็นดิ
เฮ้ยเจอเจอกุญแจอีกอะ
พาไปหาถ่านหน่อย
เนี่ยห้องนี้ไม่ถ่าน
มองไม่เห็นอยู่ไหนกันนะ
นี่นี่พี่
เนี่ยห้องเนี้ย
ไหนวะห้องเนี้ย
เนี่ยกระพริบไฟให้อยู่เนี่ย
ไหน
พี่ตามตามมาหน่อยตามมาหน่อย
เนี่ยพี่โฟห้องเนี้ยอันเนี้ยตาเดินตามโจ๊กมา
โอ้ย
เติ้งไม่ห้องไปต่อด้วยนะไป เฮ้ยเจอถ่านสองก้อนเลย
เนี่ยมีใครยังไม่ได้ฐานปะ
พวกคุณไม่เข้ามาคุณเข้ามาคุณไม่ปิดประตูกันนะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว ไม่ไม่ไม่ตามมาเราจะไปห้องต่อไปแล้ว
เดี๋ยวผีมันก็เข้ามา
อ่าเรา ไปกัน
ปิดประตูด้วยดิเนี่ยปิดก่อน ปิดปิดกูปิดเลยกูปิดเลยเดี๋ยวผีแม่งเดินเข้ามา
Come on หันแน่ เล่นลิ้นเปล่า
อ่า
ยังก่อน โอ้ย
ได้กุญแจไหมเนี่ยห้องเนี้ย
ไม่มีนะ
ไม่มีเลยเหรอ ห้องนงห้องน้ำไม่มีเหรอ
ชมได้มาดอกหนึ่งอ่ะกุญแจอะไรไม่รู้
เห็นภาพแล้วมันหัวจัง
โอ้ยมันมีถ่านอยู่ในส้วมด้วยอะ ไปเหอะ เราต้องกลับไปทางเดิมว่ะต้องไปห้องนั้นน่ะ
ที่เกมนี้ ศพเอ้ย <laughs> อะไรวะจุดสิ้นสุดป่าวะ
พี่ว่าเราต้องกลับไปห้องบาร์เว้ย
ยังก่อน
เชื่อพี่ไหม
พี่ทำไมไฟฉายผมเริ่มจาง
โชว์ไม่เก็บถ่านน่ะ เราต้องไปบาร์ว้า
เอาเป็นตัวเลยไอ้
ไอ้เหี้ยกูขังกูขังขังผี
มาเป็นตัวเลยสัส
จกไปแล้ว
เจอกัน
กู กูไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วอ่ะเหี้ย แม่งมาเป็นตัวเลย
เหี้ยเอ้ย เจ้าอย่ากรีดดิวะ
<laughs> ชมวิ่งยงตรง
เฮ้ยพี่เปิดห้องนี้ได้ ทุกคน ทุกคนไปไหนพี่อยู่เปิดนี้ได้คนมานี่เร็ว
ห้องไหน เข้าไปดิ
พี่
ไหนอะพี่เติ้ง
นี่ห้องนี้ห้องนี้
พี่บอกเห็นแล้ววะ
เนี่ยเนี่ยสั่งไฟอยู่เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นไม่เห็นพี่เพิ่งย้ายมาใน iPad เมื่อกี้เองเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนกรีดด้วยแหละ
จบแล้ว จบแล้ว
มันทางตันหรือเปล่า
อะไร
พีเตอร์เขาอยู่ข้างหลังพี่
ขังไอ้โจ๊กไว้
เติมเปิดเติมเปิดเปิดเปิด
ไว้ไว้ขังไอ้โจ๊กไว้เอ้ยเปิดเปิดเปิดเข้าไปเปิดเข้าไปเราขังไอ้โจ๊กไว้อยู่งั้นแหละ
พี่
ให้โจ๊กมันหาทางมาเอง <laughs> ทิ้งไว้เลย
<laughs> สงสารโจ
เจอว่าเจอถ่านเอ้ยถ่านนี่ไงถ่านอุ้ยไอ้อ้วนบังอุ้ยไอ้อ้วนบังโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติดโอ้ย
เจอท่าน เฮ้ยบักอะไรเนี้ย เปิดได้ปะ
เปิดได้เปิดได้เปิดออกเปิดออก
คงแน่ใจ
เฮ้ยผีผีเปิดออกมาผีเปิดออกมาไอ้ผีเปิดออกมาอ้าอ้า อ้า
ปิดดิปิดดิพี่เติ้งปิด
เจอกันกูแอบแล้วเจอกัน
มีคนกรีดจริงจังมากอ่ะ
ใครมีกุญแจเปิดตู้เซฟดิ
ยม เอาเมื่อกี้ผีมันอัก
ไปยังไปยังไปยัง
พี่ผักทำไมผมอยู่คนเดียวเลยวะ
ไม่รู้
เขาไม่รู้ก็เพื่อนไม่รู้ไง โจก็เดินไปหาเพื่อนดี
ชมชมชมจงเปิดเข้าไปหน่อยดิ
เติ้งอะ
ชมชมก็ลองเปิดออกไปดูดิ
ผมกินอยู่อะ
เอาเดี๋ยวพี่ค่อยๆแง้มดูนะชมดูให้หน่อยเดี๋ยวพี่แง้มให้
สัตว์ติด เออ
โจก็เดินไปแล้ว
เฮ้ยเหี้ยตกใจเอ้ย ไอ้ชมขึ้นมาได้ไงวะ
อ่ะก็ประตูมันเปิดอยู่อะพี่
ปิดได้ไม่เหรอวะ
ห้องนี้มีอะไรบ้างโฟ
ผีมันเปิดประตูได้ไม่ใช่หรอ
มี มันมีตู้เซฟอะแต่ไม่มีกุญแจเนี่ย
ไหน
ปึ๊บ
เนี่ย
พี่ผมจะไม่ตายแล้วนะ เดียอย่าฆ่าผมนะ
พี่ก็เปิดไม่ได้ อุ๊ย
เหมือนมันได้อะ
อุ๊ย ทำไมเสียงมันอันเนี้ยน่ะ
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ กูลืมเปิดเสียงป่ะนี่
เอ้ย
ก็ไม่
มันชอบอยู่ตามถังเว้ยพวกของอะ
เฮ้ยใครใครเขาไม่ปิดประ
อุ้ยใครเขาเปิดประตู
ตู ติดอะไร
กูไม่กล้าออกไปแล้วกู
ชมชม
กูไม่กล้าออกไปแล้ว
กูติดกูติดอะไร
เอามาดิไอ้อ้วนไอ้อ้วนเอามาดิ
no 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 มาตัวขัดตัวมันนะ
เอ้าเอ้า ยังยังยังออกมาได้ออกมาได้เร็ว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 
ดูหลังด้วย
เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยกูเอ้ยเปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอาเปิดก่อนเร็วเร็วเร็วเอาเปิด
ยังยังยัง เนี่ยประตูเนี้ย
ไอไอ
เพิ่งเพิ่งมาเนี่ยประตูเนี้ย
เกมรูม
เชี่ย
เอายังอ่ะ
เฮ้ยไฟกระพริบ
เอายังอ่ะ ไม่ได้วะ
โอ้ยโอ้ยอะไรเงี้ยวะ
อ่ะแน่
ลองเดินกลับไปเว้ย
เนี่ยทางออกอยู่เนี่ย
ใช่ลองเดินกลับไป
ต้องหากุญแจ
ลองเดินกลับไป
คือถ้าเราตายอะสมมุติว่าเราอะเก็บกุญแจไปใช่ปะแล้วเราตายอย่างเงี้ย
เพื่อนเก็บได้
อ๋อ แสดงว่าศพผมตอนนั้นก็น่าจะมีอยู่กุญแจที่มันเป็นสีเงินเงินหนึ่ง
เออกระจกนะ
เอ้ยใครเปิดห้องนี้ได้มั้งอะ ชมเปิดห้องนี้ได้ปะ
ไม่ได้
เราต้องไปห้องบาร์เว้ยเราต้องลงไปเว้ย ไปทุกคนลงไปกันเถอะ
กินแป๊บลงมาเลย
เดี๋ยวผมนำให้ไม่เป็นไร
อืม
แหม
ไอ้เจ้าไอ้เหี้ยไอ้เจ้า เจ้าไอ้ดี ไอ้อ้วนน่ะแทงไอ้อ้วนต้องแทง
ปิดประตู ปิดประตูก่อนดิปิดประตูก่อนดิปิดประตูก่อนดิ
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
ยังยังยัง
ไอ้
เพื่อนหลอกกันเองเหรอคิดว่าไงวะ
เติร์กแม่งวิ่งเข้าห้องคนแรกเลย
ไอ้ตะดื้อ
เอ้ยเราต้องปิดไฟวะเราต้องปิดไฟวะเนียนเนียนเนียน
ไหนบางไว้ล่าประตู อีกมองไม่เห็นดิ โหดูม่านดิสัตว์เอ้ย
ไอ้ ดูไอ้อ้วนเล่นดิ
เอ้ยมาแล้ว
ไอ้ กูขังกูขังกูขังไว้
มาแล้ว เป็นตัวเลย
กูขังไว้ โจ๊กปิดไฟดิ
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
อุ้ย
ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กใครเปิดใครเปิดใครดึงใครดึงโจ๊กปิดไฟโจ๊กปิดไฟ
เป็นตัวเลยสัตว์เอ้
เดี๋ยวพี่ พี่อะยังไม่ปิด
ย
พี่ปิดเลยอุ้ยไอ้เชี่ยมันอยู่ข้างหน้าจริงด้วย
เป็นตัวเลย
เฮ้ยไอ้โจ๊กพี่ดึงประตูพี่ดึงประตูอยู่พี่ดึงประตูอยู่มันเข้าไม่ได้พี่ดึงประตูพี่ดึงประตูพี่ดึงประตูอ้าเข้าไม่ได้ฮ่า
พี่
ทำไรทำไรเออ
จู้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 
เออมันวิ่งเล่นอยู่วิ่งเล่นอยู่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจมไปแล้ว
จู้ โอ้เราก็ไปบ้างดีรออะไรเรา
ดูโจ๊กยืนดิ <laughs> อย่างไกลอ่ะ
โฟมไปแล้วโฟมไปแล้ว
วิ่งไปไหนเลยก็ไม่รู้น่ะ
ใครเปิดลิ้นชักได้มั่งอะ
ไหนอยู่อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
อุ้ย
อันนี้อยู่นี่
ยังไงโฟมเปิดลิ้นชักได้ปะ
โอ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยข้างหลังมาเป็นตัวเลย
ไหนไหนอ้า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 ขากูตายขากูแข็งขากูแข็งอ้า
มาแล้ ว มาเป็นตัวเลย
ไอ้เหี้ย
ตลกว่ะ